ทุกคนเห็นด้วยกับญาญ่าไหมคะว่า เรากินข้าวอร่อยที่สุดก็ตอนที่เราหิวมากๆ เรานอนหลับสนิทที่สุดก็ตอนที่เราเหนื่อยมากๆ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะมีค่ามากที่สุดก็เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นมากที่สุดค่ะ เห็นด้วยไหมคะว่าประกันชีวิตก็แบบนั้นเหมือนกันค่ะ คนจะคิดถึงประกันชีวิตก็ต่อเมื่อตอนนั้นเจ็บป่วยแล้ว ไม่สบายแล้ว จริงไหมคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลเองค่ะ ถึงเวลานั้นค่ะ ประกันจะทำหน้าที่จ่ายค่ารักษาให้เขาตรงนั้นค่ะ เห็นด้วยไหมคะว่า ค่าของการป้องกันยังไงก็ถูกกว่าค่าของการแก้ไขเสมอค่ะ โดยเฉพาะบิลค่ารักษาของโรคร้ายแรงค่ะ อันนี้เหมือนโจรปล้นทีเดียวเลยค่ะ เจ็บหนักแน่นอนค่ะ เงินเก็บที่สะสมมาทั้งชีวิตหมดเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้เลือกได้ป้องกันตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ